ผมวันลบกมลแก้วนะครับ กรรมการผู้จัดการนะครับ บริษัทวันลบอาร์คิเทคดีไซน์จำกัดนะครับ จุดเด่นจุดขายของบริษัทเรานะครับ ก็คือการออกแบบได้รวดเร็วและสวยงามนะครับ เน้นประโยชน์การใช้สอยนะครับ ให้สอดคล้องตอบโจทย์กับในยุคปัจจุบันนะครับ และเรายังมีทีมผู้บริหารนะครับ ทีมงานสถาปนิกวิศวกรนะครับ interior นะครับ ออกตรวจไซต์งานจริงให้กับทุกๆหลังครับ บริษัทเรานะครับเลือกใช้สินค้าจากแบรนด์ เอส ซี จี นะครับสินค้า เอส ซี จี ก็ค่อนข้างมีคุณภาพนะครับ แล้วก็หลากหลาย ทำให้บริษัทรับสร้างบ้านอย่างเรานะครับทำการออกแบบได้ง่ายยิ่งขึ้น และยังมีสินค้านะครับที่มีการรับประกันนะครับ มีบริการหลังการขายที่ดีด้วยนะครับ
บ้านหลังนี้ก็คือตั้งใจเป็นสไตล์ modern minimal ครับก็เป็นความตั้งใจที่จะสร้างบ้านหลังใหม่ด้วยเพราะว่ามีคนเพิ่มแล้วก็ประกอบกับว่าเราขยายธุรกิจครับเหตุผลที่เลือกวันลบก็คือก็เป็นในรูปแบบบริษัทเป็นการ การันตีได้อย่างหนึ่งการที่บริษัทวันลบอาร์คิเทคเนี่ยเขาเลือกใช้แบรนด์ เอส จี เนี่ยผมมองว่าก็เป็น มาตรฐานที่ดีเลยแหละครับสำหรับใครที่กำลังจะสร้างบ้านใหม่เนี่ยก็ต้องคุยกันกับตัวเองนะครับหรือกับคนที่เราจะจะอยู่ด้วยเนี่ยให้ให้ให้จบก่อนว่าความต้องการของเรามันคืออะไรกันแน่ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวพอเราสร้างบ้านไปแล้วเนี่ยเราจะมาแก้กันบ่อยเรื่องวัสดุที่เรานำมาใช้กับบ้านเนี่ยครับก็ก็ถือว่าสำคัญมากๆเลยเป็นลำดับต้นๆเพราะว่าวัสดุที่ดีมีคุณภาพเนี่ยน่าเชื่อถือ ครับมันก็จะทำให้เรา save ทั้งเรื่อง เวลา ครับเพราะว่า save เวลายังไงก็คือถ้ามันเป็นวัสดุที่ที่ไม่ได้มาตรฐานหรือไม่ดีเนี่ยปุ๊บเราทำไปเราใช้ไปเราก็ต้องมาเปลี่ยนมาแก้นะทั้งเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินก็ถือว่าสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลย
งานหลังคาเราก็จะเลือกใช้เป็นกระเบื้องหลังคานะครับ Excella นะครับ กระเบื้องหลังคาที่เป็นเซรามิกไล่ลงมาก็จะเป็นไม้เชิงชายที่เป็นไม้เชิงชายของ เอส ซี จี นะครับแปหลังคา เอส ซี จี วัสดุป้องกันรั่วซึมฉนวนกันความร้อนก็ของ เอส ซี จี นะครับส่วน งานตกแต่งนะครับฝ้าปราสาทนะครับก็เลือกเป็นไม้เทียมของ เอส ซี จี เหมือนกัน ลงมาถึงพื้นทางเท้านะครับ บล็อกปูทางเดินก็เป็นแบรนด์ เอส ซี จี เหมือนกันครับ ภายในบ้านก็จะมีไม้ตกแต่งที่เป็นรุ่นโมดีน่านะครับทำการตกแต่ง ผนังต่างๆนะครับ ตัวอย่างบริษัทผมนะครับก็จะมีผลงานออกแบบมากมายและงานก่อสร้างอีกมากมายนะครับ และยังมีการรีวิว หน้างานจริงของลูกค้าทั้งที่กำลังสร้างอยู่และที่ส่งมอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ